คืนหนึ่งในกรุงเทพมหานครอันเงียบสงบ มีบ้านเก่าหลังหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบ เล่ากันว่าบ้านหลังนี้มีของเล่นชิ้นหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ ของเล่นชิ้นนั้นคือตุ๊กตาไม้แกะสลักอย่างประณีต มีดวงตากลมโตสีฟ้าสดใสและรอยยิ้มจางๆที่มุมปากชาวบ้านต่างเล่าลือกันถึงเสียงหัวเราะเด็กน้อยแว่วๆในยามค่ำคืนและเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่างที่แตกหัก มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ แก้ว เธอเป็นเด็กช่างสงสัยและไม่กลัวเรื่องเล่าปรัมปราใดๆคืนหนึ่ง เธอย่องเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นด้วยตะเกียงในมือเล็กๆของเธอ แสงสลัวส่องกระทบฝุ่นหนาที่เกาะตามเฟอร์นิเจอร์เก่าๆกลิ่นอับชื้นคลุ้งไปทั่วห้องโถงกว้าง แก้วเดินเข้าไปในห้องนอนเก่าแก่ห้องหนึ่ง และนั่นเองที่เธอเห็นมันตุ๊กตาไม้ตัวนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเก่าๆจ้องมองมาที่เธอด้วยดวงตาคู่เดิม แก้วค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกาย แต่ความอยากรู้อยากเห็นมีมากกว่าความกลัว เธอเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของตุ๊กตาไม้เบาๆทันใดนั้นเก้าอี้โยกที่ตุ๊กตานั่งอยู่ก็เริ่มโยกไปมาได้เองช้าๆแก้วตกใจร้องอุทานเธอถอยหลังออกมา2-3 ก้าว ในขณะเดียวกันก็มีเสียง